โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับในวันนี้ก็มาอยู่ใน map Fisch หรือ map ตกปลาเก่านั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ใน map นี้นะครับจะเป็นสคริปต์ฟรีที่มี key นั่นเองนะครับซึ่งท้ายคลิปผมก็ได้ทำคลิปสอนหา key ไปแล้วก็สามารถกรอไปดูกันได้นั่นเองนะครับและอย่างที่ผมเตือนอยู่ในทุกคลิปนะครับสำหรับ map ตกปลานะครับผมมันก็อาจจะมีความเสี่ยงนะที่จะโดนแบนได้นะครับแต่ใครที่ไม่ยอมรับความเสี่ยงตัวนี้นะครับผมก็ไม่แนะนำให้ทุกชมเล่นนะครับสำหรับใครที่ยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ได้ก็ลุยกันได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนสคริปต์ในวันนี้นะครับจะเป็นของค่าย Alchemy Hub นะจะเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับเมนูฟังก์ชันบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นเมนูตกปลาอัตโนมัติเมนู auto fishing ตัวนี้นะครับเราสามารถปรับในส่วนของ method ของการ reel ได้ด้วยนั่นเองนะครับมันก็จะมีเป็น instant กับ save นะครับอันนี้ผมจะเลือกไว้เป็นตกปลาไวก็คือ instant ก็กดเลือกไปแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนวิธีการตกปลาง่ายๆนะครับมาหาตำแหน่งที่ท่านผู้ชมต้องการจะตกปลานะครับจากนั้นนะครับกดไปที่ auto fishing ได้เลยนะครับมันจะทำการตกปลาให้เราทุกอย่างนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็หลอดตกปลาเนี่ยนะครับผมมันจะเต็มหลอดแบบนี้นะครับแล้วก็จะข้ามในส่วนของการตกปลาให้เราทันทีแบบนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งถามว่าความไวตกปลาเนี่ยนะครับผมมันอาจจะเร็วเหมือนเมื่อก่อนไหมก็คืออาจจะไม่เร็วเหมือนเมื่อก่อนนะแต่ถามว่าไวไหมก็ยังไวอยู่นั่นเองนะเพราะว่าทางตัวเกมเนี่ยเขาได้ตั้ง limit ไว้นะครับผมมันก็ได้แค่นี้แหละทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างจะดีแล้วนั่นเองนะครับทุกคนนี่ก็เมนูการตกปลาจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมก็จะมีทางด้านของการเปิดไอเทมอัตโนมัตินะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องเหยื่ออะไรต่างๆแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดถือไว้นะครับแล้วก็กดไปที่ Open ได้เลยนะครับทุกคนมันจะทำการเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบมีกล่องเหยื่อเยอะๆนะครับผมหรือกล่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมสามารถใช้เป็นเมนูตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับในส่วนของ Event Zone นะครับ Event Zone นี้ก็จะเป็นการตกปลาในอีเวนต์นะครับมันจะทำการ warp ไปตกปลาในอีเวนต์ให้เราอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะมีเป็นการแจ้งเตือนสถานะของอีเวนต์บอกด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับในเซิร์ฟของเรามีอีเวนต์อะไรเกิดบ้างนะครับหากอีเวนต์ไหนเกิดก็จะเป็นสีเขียวนะครับหากอีเวนต์ไหนยังไม่มีก็จะเขียนว่า not spawn หรือเป็นสีแดงแบบนี้นั่นเองนะครับจะมีการเปลี่ยนเบ็ดอัตโนมัติเมื่ออีเวนต์มาด้วยนะครับผม unlock นะครับก็จะเป็นการ unlock location ต่างๆนะครับผมการใส่โค้ดอัตโนมัตินะครับนี่ก็จะใส่โค้ดให้เราอัตโนมัติแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ stuff นะครับผมการใช้เหยื่อเบ็ดอัตโนมัตินะครับผมมีอควาเรียมนะครับเอาปลาที่ดีที่สุดในกระเป๋าของเรานะครับมาใส่อควาเรียมนะครับก็จะเป็นอควาเรียมตรงนี้นะครับต่อมานะผมในส่วนของ auto sell นะครับจะเป็นการขายปลาให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับทุกคนเราสามารถตั้งค่า delay ได้นะครับก็กดไปที่ sell all fish ได้เลยนะครับมันก็จะขายปลาให้เราทุกๆ5วิหรือทุกๆ5นาทีนี่แหละอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับทุกคน Favorite นะผมจะเป็นการล็อกปลาอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วก็ตรงด้านล่างตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าการตกปลานะครับอันนี้ผมจะไม่ปรับอะไรเลยนะเพราะว่าจะใช้เป็นเมนูตัวนี้เมนูเดียวนะครับก็คือ auto fishing นั่นเองนะครับในส่วนของเมนูที่2นะครับ automatic นะครับตัวนี้ก็จะมีเป็น event Halloween นะครับผมการทำ quest Halloween นะครับไม่ว่าจะเป็น trick or treat นะครับผมการส่ง quest ให้กับแม่มดนะครับแล้วก็การ teleport ไปหากอบลินนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งหากท่านผู้ชมจะใช้เมนูตัวนี้ได้นะครับท่านผู้ชมต้องไปที่เกาะฮาโลวีนก่อนนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการ teleport ไปเนี่ยเราสามารถใช้เป็นเมนู teleport ได้นะครับแล้วก็มา teleport ที่เกาะฮาโลวีนไปได้เลยนะครับผมนี่ teleport ไปปุ๊บนะครับก็สามารถ teleport มาได้แบบนี้เลยนะครับจากนั้นก็ไปใช้เมนู trick or treat ได้เลยนะครับผมกดเปิดไปปุ๊บมันก็จะทำการถือเป็นถัง ฮาโลวีนนะผมแล้วก็ไปเคาะประตูบ้านให้นั่นเองนะครับผมเพื่อ trick or treat นะครับซึ่งการทำอีเวนต์ตรงนี้เราก็จะได้เป็น candy หรือปลาอะไรต่างๆด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหมทุกคนเราก็จะได้เป็น candy อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็จะว้าไปเคาะประตูให้เราทุกบ้านเลยนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับในส่วนของเมนูการ teleport ไปหากอบลินนะครับเราก็สามารถกด teleport ไปได้นะครับนี่ก็สามารถกด teleport ไปได้นะครับมันก็จะ teleport ไปหากอบลินที่มันเจอนะครับก็สามารถ teleport มาได้แบบนี้เลยนะครับเราก็สามารถกดที่กอบลินนะครับผมเพื่อทำ quest ได้นั่นเองนะครับมันก็จะมี quest บอกนะว่าเราต้องทำ quest อะไรนะครับอย่างเช่น quest อันนี้นะครับผมการตกจากที่สูงนะครับ50 stack นะครับเราก็กระโดดไปได้เลยนะครับทุกคนเห็นไหม quest มันก็จะขึ้นนะครับพอครบแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไปคุยกับมันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็กด complete quest นะครับซึ่งเราจะได้เป็นถุงนี่นะเป็นถุงสีดำๆของแม่มดมานะครับเมื่อเราได้ถุงมาแล้วนะครับเราก็กดไปที่ auto submit ได้เลยนะครับผมเราก็ต้อง teleport ไปก่อนนะทุกคนปุ๊บ teleport ไปแล้วก็กดไปที่ auto submit ได้เลยนะครับทุกคนเห็นไหมครับเราก็จะได้เป็น candy มาแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็สามารถใช้งานได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับต่อมาในส่วนของ shop นะครับตัวนี้ก็จะมีเป็นเมนูแยกออกมานะครับก็จะเป็นร้านค้าโทเทมร้านค้าเบ็ดร้านค้าไอเทมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องเหยื่อเบ็ดนะครับผมหรือของอะไรต่างๆนะครับก็สามารถซื้อได้จากตรงนี้นะครับเมอร์ลินนะครับผมจะเป็นร้านค้าที่เอาไว้ซื้อเป็นหิน enchant นะครับผมแล้วก็ lucky นั่นเองนะครับซึ่งหากผู้ชมสนใจแล้วก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับแล้วก็ใส่ค่าที่เราต้องการจะซื้อได้แล้วก็กดที่ซื้อได้เลยนะครับทุกคนเห็นไหมก็จะสามารถซื้อได้แบบนี้นะครับผมในส่วนของเมนู teleport ผมก็ได้ใช้งานให้ผู้ชมดูไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับจะเป็นเมนูสำหรับการ teleport ไปยังเกาะต่างๆนะครับหากท่านผู้ชมอยากจะ teleport ไปเกาะไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับในส่วนของเมนู visual นะครับผมจะมีการเปิดร้านค้า black market อัตโนมัตินะครับเราก็สามารถกดเปิดขึ้นไปนะครับนี่มันก็จะสามารถกดซื้อได้นะครับผมของอื่นๆที่เรากดเปิดมาเนี่ยก็จะสามารถกดซื้อได้เลยแบบนี้นะครับมันก็จะมีของขายนะครับทุกคนมันเป็นพวกโทเทมนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ lag นะครับผมก็จะมีเป็น FPS boost นะครับมี walk speed ความไวในการวิ่งของเรา jump power การกระโดดสูงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของเมนูต่างๆนะครับบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวต่อมานะผมจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการหา key กันเลยละกันนะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสอนท่านผู้ชมหา key นะครับก่อนแรกเลยเนี่ยนะครับเมื่อท่านผู้ชม run สคริปต์มามันจะเป็นหน้าต่างสคริปต์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมเลือกกดเป็น root lab นั่นเองนะครับทุกคนมันจะเป็นลักษณะการหา key คล้ายๆกับตัวรันเดลต้าเลยนั่นเองนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมกดไปแล้วมันจะทำการ copy link ให้เรานะครับออกจากตัวรันเข้าไปที่ Google Chrome นะครับช่อง search ด้านบนนำลิงก์ไปวางแล้วก็กด search เข้าไปนะครับผมเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับก็กดไปที่ปุ่มสีเขียว start นะครับถ้ามีโฆษณากดปิดไปแล้วก็กดไปใหม่นะครับจนกว่าเราจะเจอเป็นหน้าเว็บแบบนี้นะครับผม Alchemy Hard Key System นะครับทุกคนก็สามารถกดไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็กดปิดออกไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีแตกต่างกันไปนะทุกคนเราก็กดไปแล้วก็กดปิดแท็บไปแบบนี้นะครับจนกว่าเลขตรงนี้มันจะนับถอยหลังนั่นเองนะครับหากใครที่เลขตรงนี้มันไม่นับถอยหลังให้ท่านผู้ชมรีเว็บไซต์นั่นเองนะครับก็รอตรงนี้มันนับถอยหลังไปได้เลยนะครับเมื่อเป็นติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้แล้วกดไปที่ unlock content ได้เลยนะครับมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าเว็บเดิมนะครับก็จะเขียนว่า1/2นะครับก็คือให้ท่านผู้ชมทำใหม่อีกรอบหนึ่งกดไปที่ปุ่มสีเขียวได้เลยนะครับถ้ามีโฆษณาก็กดปิดไปนะทุกคนซึ่งในรอบนี้นะครับจะเป็นรอบที่2นะครับมันก็จะเขียนว่า system 2นะครับทุกคนเราก็สามารถทำไปได้เลยกดเข้าไปกดปิดแท็บออกมานะครับรอเลขตรงนี้มันนับถอยหลังเหมือนเดิมได้เลยนะครับโอเคนะครับในตอนนี้ก็เป็นติ๊กถูกสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับกด unlock content ได้เลยนะครับนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย congratulation นะครับผมหลังจากนั้นกดไปที่ปุ่มสีฟ้า get a new key ได้เลยนะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นคีย์ของเรานะครับเราสามารถกดคัดลอกคีย์ได้เลยนะครับคีย์หนึ่งนะครับจะสามารถใช้ได้ 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถต่อเวลาคีย์ได้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับเมื่อท่านผู้ชมคัดลอกคีย์แล้วนะครับก็นำกลับมาวางในช่องตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ redeem นั่นเองนะครับผมจากนั้นนะครับก็รอในส่วนของหน้าต่างสคริปต์ขึ้นมาสักครู่หนึ่งนะครับนี่นะทุกคนนี่ก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่างสคริปต์นั่นเองนะครับทุกคนก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ